สวัสดีครับวันนี้ร้านไพวันจะมารีวิวการร้อยด้ายจักรโพ้งเล็กนะครับโพ้งกระเป๋าหิ้วนะครับเป็น4เส้น เริ่มจากด้ายเส้นแรกเลยนะครับเป็นด้าย ฝั่ง ขวามือเส้นแรกเลยร้อยเข้ารูนี้ รูแรกเลยครับ ร้อยลงเข้ามาแล้วก็มาผ่านด้ายตัวหัวจักร นี่ครับ ผ่านด้ายหัวจักร แล้วก็ร้อยเข้า ผลักเข้ามาตรงร่องตัวนี้ครับผมเนี่ยมันจะมีร่องของเขา แล้วก็เข้ามาร่องนี้ นี่ครับ เขาจะเป็นร่องใครร่องมันอยู่ นี่ครับร่องต่อมา วิธีเปิดฝาก็ให้เราดันแล้วก็ดึงลงนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็ผลักออกไปเลย นี่ครับแล้วก็ เข้าชิง ชุดปรับด้ายตัวแรก นี่ครับ ชุดปรับด้ายตัวแรกแล้วก็ เข้ารูแรก ชิงที่สองจุดที่สอง จุดที่สามคือจุดแรกคือจุดนี้นะครับเป็นรูแรกรูที่สองคือ ผ่านได้ตัวนี้ ผ่านได้ที่สามคือตัวนี้ผ่านได้ตัวที่สี่ก็คือตรงตูดตะขอนี้เลยเวลาเราจะร้อย ตูดตะขอเราให้หมุนตะขอไปสุด หมุนตะขอไปสุดแล้วก็หนีบได้ ให้มันไปฝั่งให้มันไปทางตูดตะขอครับ ตอน นี้ไม่ต้องหนีบก็ได้เพราะมันเป็น จุดที่สามนะครับจุดที่สามจุดที่สี่ก็คือจุดตรงตูดตะขอผลักเข้าเลย อย่างนี้ครับผมแล้วก็จุดสุดท้ายก็คือเข้าไปตะขอ รูปลายตะขอสุดเลย ก็จะเป็นตัวนี้ มองเห็นไหมไม่เห็นอ่ะเดี๋ยวก็หมุนมาอย่างนี้ก็ได้หมุนมาให้มาสุดฝั่งนี้ นี่ครับ รูสุดท้ายคือปลายตะขอตัวนี้รูเห็นไหมรูเล็กๆเนี่ย แล้วเข้าจุดสุดท้ายเลย ของด้ายเส้นแรกนะครับ นี่ครับ ก็คือเส้นแรกก็คือ จะประมาณนี้นี่นะครับเส้นแรก แล้วก็มาดูเส้นที่สอง ของตะขอสั้นนะครับตัวนี้เขาเรียก ตัวได้เมื่อกี้เขาเรียกตะขอยาวตัวนี้คือเรียกตะขอสั้นก็คือได้เส้นที่สอง ก็เข้ารูเหมือนเดิม แล้วก็มาเข้าผ่านด้ายตัวนี้อีกตัว ข้างบนแล้วก็เข้าผ่านด้ายตัวนี้อีกแล้วก็มาเข้าชุดปรับด้าย ตัวสีส้ม พอเข้าปรับด้ายตัวสีส้มแล้วก็ ลูกค้าเมื่อกี้ได้เส้นของตัวสีส้มนี้นะที่ผมบอกเมื่อกี้ ร้อยเข้ามาแล้วก็ร้อยเข้ามาเข้าชุดตัวปรับด้ายสีส้มเนี่ยแล้วก็ต้องเข้าตรงนี้ก่อนนะ เนี่ยเข้าตรงนี้ก่อนแล้วก็ค่อยลงมาตรงรูข้างล่างนี่ครับ นี่ครับเมื่อกี้เราไม่ได้บอกว่าเข้าตรงนี้ก่อนเราเลยมาตรงนี้เลยที่จริงมันต้องเข้าตรงนี้ก่อน เห็นรูแรก รูแรกจะอยู่ตรงนี้นี่นะครับ รูแรก แล้วก็ดึงให้มันตึง แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็ดึงเข้าเอาปากคีบดึงนะครับดึงเข้าจุดตัวข้างในนี่ครับ ตัวผ่านด้ายตัวสีเหลือง แล้วมาเข้า รูตัวผ่านด้ายตัวที่สาม นี่ครับ แล้วก็มาเข้าตัวใกล้มันจะอยู่ใกล้กันเลยรูตรงนี้ครับนี่ ครับ แล้วก็ มาเข้าตะขอ เข้าไปตะขอได้เลยนะครับตัวนี้ นี่ก็คือเขาเรียกตะขอสั้น นะครับ นี่ก็คือได้สองเส้นคือได้ล่างก็คือเสร็จการลักษณะการร้อยล่างก็อยู่ประมาณนี้ นี่นะครับ พอร้อยเสร็จแล้วก็ปล่อยเป็นไปธรรมชาติของมันเลยแล้วก็มาร้อยเข้าเป็นด้ายเย็บนะครับ ด้ายเย็บร้อยง่าย เย็บก็เข้ารูฝั่ง ซ้ายมือ ชุดฝั่งซ้าย แล้วก็มาเข้าตัวผ่านด้ายตรงหัว เข็มหัวจักร แล้วก็เข้ามา ก็ผ่านด้ายก่อนจะถึงชุดปรับด้าย แล้วเข้ามาชุดสีฟ้านี่ครับ พอเข้าสุดแล้วก็ นี่มันจะมีร่องของเขานะครับ ดึงเข้าร่องเลย ดึงเข้าร่องแล้วก็ปล่อยเลยไม่ต้องทำอะไร ปล่อยดึงเข้าร่องมามันจะเป็นร่องตัวแรก แล้วก็มาร่องฝั่งนี้ นี่ครับ พอดึงเข้าร่องเสร็จแล้วก็เข้าตรง ของหนีบด้ายหัวก็คือตรงหัวเข็มเลยมันจะมีชุดหนีบตัวแผ่นเล็กๆเนี่ย ลูกค้าเห็นไหมครับลงตรงนี้ แล้วก็ดึงเข้าเห็นไหมครับดึงเข้าแล้วก็ ร้อยเข้าเข็มแรกฝั่งขวามือเลย นี่ครับ อย่างนี้ก็คือเสร็จ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งเส้นสุดท้ายของไล่เชฟ ก็เข้ารูเหมือนกัน เข้ารูนี้ แล้วก็มาเข้าตรงผ่านได้ตรงหัวบนสุด แล้วก็มาเข้าตัว ก่อนจะถึงชุดปรับด้าย แล้วก็เข้าตัวหนีบชุดปรับด้ายสีแดง ลักษณะเหมือนกันกับเส้นแรกเลยก็เข้าตัว นะครับ เข้าชุดนี้แล้วก็ให้มันปล่อยให้มันหนีบเนี่ยปล่อยลงมา ก็หมุนเสาเข็มลงให้หมุนเข็มลงให้สุด อย่างนี้ ปล่อยมันเลยครับ แล้วก็ หมุนขึ้น แล้วก็มาใส่แผ่นเหล็กตัวนี้เหมือนเดิม
แต่ว่าเราไม่เคยขาย ไม่เคยเปิดบิลให้เขา
แล้วก็ ใส่เข็ม
น่าจะใช่หรือเปล่าแต่ไม่ได้เปิดบิลนะ
นี่ครับการลักษณะการร้อยด้ายจักรโพ้งกระเป๋าหิ้ว4เส้น